โอ้ เขาเปลี่ยนใหม่เหรอตรงเนี้ย ดูดีเวอร์ ตกรถตรงไหนนะ เราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เอ้าบอกรถตรงไหนวะ เอ้า เบิกรถตรงไหนฮะ เอ้า พี่ไผ่
เป็นไงลุคใหม่พี่
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยพี่ไผ่พาน้องเจไปเปลี่ยนชุดหน่อยดิ
แต่ที่จริงอ่ะมันใส่ไม่ได้หรอก
เจใส่กระโปรงอุบาทจัดอะพาไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ที่จริงมันใส่ไม่ได้หรอก ได้ก็ได้ก็ได้
พาไปเปลี่ยนชุดหน่อย
เข้ามาทำเลยเนี่ย
เข้ามาหาบอส
อ๋อหาบอส
เจไม่เจอบอสมาโคตรนานอะ
ขนาดนั้นเลย
ตอนที่เจอยู่ต่างประเทศที่ต่างประเทศ เวลาคุยกับเขาที่นึงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะยุ่ง
ยุ่งจริงอ่ะตอนเจไม่อยู่
เขาทำอะไรอ่ะ
ตีอ่ะ
นี่มีเรื่องกันเหรอ
ใช่มีเรื่อง
หนูอยากเปลี่ยนหมวกอ่ะ
ก็เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนไม่ได้หนูใส่กับบอส
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
บอสอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้โทรถามให้
โอเค
โทรหาซันทำไมซันโดนใบแดง
เซอร์ไพร ส์หนูไม่ค่อยได้เข้ามาหาเขาเลยเขาเซอร์ไพรส์ชัวร์
เห็นมันซันกับรันมันคล้ายกัน รอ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 อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ไปหาคันนี้แหละเออ
<laughs>
โอเคพี่ พี่ไผ่ไม่ได้บอกนะว่าเจเจมา
เดี๋ยว ดูถ้าสมมติหนูไปปลอมเสียงอ่ะเขาจะจำหนูได้ปะถ้าหนูบอกว่า
ได้
สวัสดีครับ
โอ้โหได้อย่างเงี้ย
ผมชื่อว่า
ชื่ออะไรดีวะพี่ไผ่ลองชื่อก่อนดี ชื่ออะไรดีอ่ะ
มะยมชิด
เอาชื่ออะไรดี
มะยมชิด
มะยงชิดเหรอ
สวัสดีครับหนูชื่อน้องมะยงชิดครับ
เป็นไง
อันนี้เขาซ้อมบทยังแป๊บนึงเจอคนข้างทางเราต้องเป็นพลเมืองดี
สวัสดีคร
พี่ครัับ
บ ไปไหนไหมฮะ ไปไหนไหมครับให้พี่หนูไปส่งก่อนไหม ไม่เป็นไรอย่ามาเดินคนเดียวครับเดี๋ยวโดนปนจนไปเร็ว ไม่ต้องกลัวไปเร็ว อะไรนะ
ลงไปทำไมเขาลงไปไหนแล้วอ่ะ
ไปดูดิพี่ไผ่
บ้าบ้าบ้า
อะไรวะ เขากลัวหนูเหรอ พี่ไผ่เขาเป็นไรอ่ะ
ไปเถอะ ไม่รู้พี่ยังไม่รู้
เขาเป็นไรอ่ะ เขาคิดว่าเราเป็นโจรหรือเปล่าโจรอะไรสวยขนาดนี้
ไหนวะ
อย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ไหนอะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะนะ แล้วเขาอยู่กับใครอะ ใช่บอสปะเนี่ย เขากอดกันด้วยอะ
ไม่ใช่มั้งผิดคนแล้ว
ใช่ครับ
ฮัลโหล
อุ้ยสวัสดี
วันนี้ครับหมอทำอะไรอ่ะ
กำลัง รอ รอไปงัดร้านอะ
อ๋อโอเค
แต่เราว่างแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้ว่างฮะ
เป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย
สบายดีหนูเพิ่งกลับมาเอง
ใช่เหรอ
ใช่
เป็นไงบ้างไปไหนมานะ
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่กับพี่ไผ่ ตลอดเลย
ใช่เหรอ
อืม
โอเคโอเคเอ้ย ร้านมันเด้งอะ ร้านมันเด้งแล้วอะต้องไปงานร้านก่อนนะเดี๋ยวมา
โอเคครับ
เจเจลงก่อนเจเจลงก่อน เจเจลงก่อน เราต้องไปทำธุระก่อนแป๊บนึง
มามากับพี่ไผ่ก็ได้มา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  มาพี่ไผ่ก็ได้มา ไปดูเขาเล่นกันร้านไหมหรือไง
ให้เขาเล่นกันก็ได้
หนูจะไปไหน
พี่ไผ่ต้องไปงานหรือเปล่า
พี่ไผ่ออกแก๊งมาแล้ว
ไปนี่หน่อยไปที่ทำการนายกฮะ
โอเคได้
พี่นรกเขาใจดีไหม
ใจดีดิ นายก นายกอะไรล่ะนายกประเทศนี้เขาใจดี
เขาดุบอ
ไม่ดุ เนี่ยเจเจกดเนี่ย กดเรียกนายกตรงเนี้ย
ครับ
เออพี่หมื่นครับ
สวัสดีค่ะพี่นรก
ไม่ครับ
หนูเอาของมาคืนนะ
เอาของมาคืนอม
เอาบัตรแก๊งออกจากหนูหน่อยครับแล้วก็วอ
อ๋อ บัตรแก๊งเราไม่คืนเพื่อนเหรอบัตรแก๊งเราต้องคืนเพื่อนอย่างเดียว
โอเคครับ
ฝากไว้ที่พี่ไผ่ไหม
ได้ฝากไปที่พี่ไผ่ก็ได้ค่ะ
ฝากได้ไหมฝาก
หนูฝากได้ไหม
ไม่บัตรแก๊งมันเทรดกันเองได้เลยไม่ต้องผ่านนายก
ไม่แต่ ไผ่เอาแกงไปแล้วดิ
แล้ววออะฮะ
ก็ไปเอาไปให้เพื่อนอ่ะ เพราะบัตรแก๊งมี25ใบถ้าเกิดหายไปก็คือ ใบละล้านอ่ะ
อุ้ย
ออกด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ออกแล้วออกแล้วครับออกแล้วแต่ว่าฝากบัตรแกงไว้ที่ไผ่ได้ไหม เดี๋ยวไผ่เอาไปให้คนในแก๊ง
ได้ได้ได้
เพราะน้องอาจจะไม่ว่างเข้ามา
พี่ไผ่กระเป๋าอะไรครับ
พี่ไผ่กระเป๋า61ครับ แล้วเจเจจะไปทำอะไรต่อ
ไม่รู้อะ พี่ไผ่ไปเถอะเดี๋ยวเจ๊ไปพักดีกว่า
เดี๋ยวพี่ไผ่ก็จะไปแล้วเพราะว่ามีประชุมแก๊งที่นู่น
ได้ฮะ
โอเคครับ เอามาตรงนี้เลยเหรอ
ไปที่ไหนอะ
ขอบคุณครับพี่นายกขอบคุณครับ
ไปแลนเหลืองก็ได้นะ
มาเดี๋ยวป่ะ
พี่สาวทำอะไรอ่ะทำไมมาวิ่งคนเดียวครับ มาวิ่งคนเดียวหนูไม่ปล้นหรอก
หนูมาทำอะไรเนี่ยหนูวิ่งคนเดียวเนี่ย
เขาคงกลัวเรามั้ง
ไม่แต่จะเชื่อไหมพี่ไผ่อะเริ่มกลัวเขาละ
เขาดูแปลกๆอะหนูก็เริ่มกลัวละไปดีกว่าพี่ใหญ่
<laughs> ดู เขาดูแปลกๆจริง <laughs> เขายังจ้องเราอยู่เลยนะ
ขอให้เขาโดนปล้นจนหมดตัว
เราแอบ อ้าวไม่ขอให้เขาโดนปล้นทำไมล่ะ ลองเลี้ยวไปลองเลี้ยวไป เจดูดิ <laughs> เขาเป็นไรอ่ะ เขาน่าจะกลัวเราเกิน
พี่ไผ่มีตังค์ปะ
จะเอาตังค์ไปทำอะไร
ดูดวง
อ้าวเอาเท่าไหร่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไผ่กดให้
คนโสดมีโอกาสที่พบรักปุ๊บปั๊บรวดเร็วทันใจโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่ทราบ เช่นกันว่าทำไมถึงได้ตกหลุมรักหรือหลงเสน่ห์กับคนที่เข้ามาได้รวดเร็วขนาดนี้ฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนใจไวจนเกินไปค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนจะดีกว่าเพราะถ้าตัดสินใจอะไรที่ไวจนเกินไปบางทีผลลัพธ์ก็ใช่ว่าจะเป็นผลดีตลอดเช่นกัน
เป็นไงไปดูดวงเรื่องอะไรเนี่ยความรักเงิน
ก็งานนะ
บอกว่าไง
ก็ทำงานหนักดี เหนื่อยก็รวยทำงานก็รวย
ทำอะไรก็รวย
ใช่
ขอให้จริง
เพิ่งจะมาเป็นพายเองวัน
สาธุ
พี่ไผ่ไปแล้วนะงั้นอ่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะพี่ไผ่
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย หนูอยากหาไอพีอยากคิดถึงไอพีจัง